ฝันเห็นปลาตัวเล็กๆ จะจำนวนมากหรือน้อย บอกได้เลยว่า ความหมายของปลานั้น คือคำทำนายฝัน มักหมายถึงเรื่องดีๆเป็นส่วนใหญ่ เพราะสัญลักษณ์ของปลาคือ ความสุข ลาภ ยศ ความอุดมสมบูรณ์ กินดีอยู่ดี ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และโชคจะมีอยู่ทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ ระวังเรื่องความเครียด จะส่งผลเสียกับสุขภาพ ด้านความรัก ความรักไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดไว้ มักได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำ คุณจะได้รับทราบข่าวจากผู้ปรารถนาดี เกี่ยวกับหวานใจของคุณที่ไปหว่านเสน่ห์ให้คนอื่น มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นความแตกร้าว หรือต้องพลัดพรากจากกันในที่สุด ดวงการเงินการงาน ต้องหนักแน่นใช้ความอดทนกับการทำงานที่มีแรงกดดันนี้ไปก่อน แล้วทุกคนจะยอมรับในความสามารถของคุณเอง ระวังรูรั่วทางการเงิน จะส่งผลเสีย อย่าค้ำประกันการกู้ยืมให้ใคร เพราะจะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ไป คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง เลขเสี่ยงโชค 13 56 83 457 338 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ